Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the chart, locking it just like that.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
อ่าก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมเจสซี่สล็อตนะเออใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาอีกเช่นเคยนะวันนี้ มาเล่นในช่วงดึกๆนะทุกคนเออดึกนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเข้าดีหรือเปล่าแต่กลุ่มวัฒนธรรมเขาแจ้งมาว่าเข้าดีนะเพื่อนเออก็กลุ่มวัฒนธรรมใครที่สนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเออมีอยู่ลิงก์เดียวเท่านั้นนะเพื่อนกลุ่มวัฒนธรรมมันก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายของแต่ละเกมแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนเออวันนี้ผมก็มาเล่นเกมสาวถ้ำนะไอ้สาวสวยเจ้าแม่สาวน้อยนะเออ ไอ้สาวน้อยโอ้ย หืม สวยดีจริงๆเออมาขอเริ่มมันปั่นปั่นเล่นๆไปก่อนสักเบ็ดสามเลยเพื่อนขอสักสามสิบทีละเออ เจ้าแม่สาวน้อยเจ้าแม่สาวน้อยเออ สาวน้อยสาวสวยวันนี้จะแจกดีหรือเปล่าถ้าแจกดีแล้วกูจะเลี้ยงหนมมึงไอ้ห่าเอ้ย เฮ้ยเงียบว่ะทุกคน เงียบว่ะเฮ้ย ฮัลโหลเงียบว่ะ เงียบว่ะยังไงโอ้โหไอ้เขียวต่อโอ้โหคิวไม่เข้านะ เฮ้ยทำไมมันเงียบจังเลยอ่ะ ทำไมมันเงียบจังเลยล่ะเพื่อนเพื่อนฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลทำไมมันเงียบจังเลยล่ะเฮ้ยเอ้ยสวยโอ้โหได้แค่เนี้ย ได้แค่นี้เหรอฮัลโหล เพื่อนเพื่อนดูมันสิดูมันทำดูมันทำโอ้โหหน้าเขียวไม่เข้าอ่ะเฮ้ย โอ้โหอะไรกับเนี้ยอะไรครับเนี้ยดอกนี้ละอ้อยมาสวยงามพระรามแปดโอ้ยยังไงต่อยังไงต่ออือ โอ้วายเต็มเลยโอ้นี่แหละดอกนี้แหละเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าโอ้โหเป็นไงเล่ามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้คือแบบว่าวอร์มเฉยๆเหรอ ฮะไอ้สาวน้อยเจ้าแม่สาวน้อยเจ้าแม่สาวน้อยอุ้ย อุ้ยเกินปุยมุย เกินปุยมุ้ยโอ้โหไอ้ฉัดเอ้ยมันไม่เข้าอ่ะเฮ้ย ฮัลโหลมาหน่อยดิวะ เฮ้บ โอ้โหนี่แหละดอกนี้แหละโอ้ยหนึ่งร้อยกว่าบาทสวยงามพระรามแปด สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เราเฮ้ยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทละอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อทุกคนก็ กำไรขึ้นมานิดหน่อยแล้วขอขึ้นเป็น bet bet เท่าไหร่ดี bet หกละกัน bet หกละกันเพื่อนๆขอสามสิบหมุนเลยละกันเออมาหน่อยดิมาหน่อยเออมาหน่อยดิเอออย่างเงียบล่ะอย่างเงียบล่ะเพื่อนๆอย่างเงียบล่ะเออผมเอากำไรมาแค่สามร้อยห้าสิบเออสามร้อยห้าสิบบาทมั้งเออน่าใช่แหละ ก็ดอกนี้ได้มาสองเอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะเพื่อนเออไปกันต่อดีกว่าไปกันต่อดีกว่าไม่รู้ว่ามันจะ อาจจะซื้อ free spin ให้นะคนวันนี้อาจจะซื้อ free spin นะเดี๋ยวดูกำไรก่อนว่ามันมาเท่าไหร่เออถ้าเกิดกำไรดีก็ ก็หวดให้นะเพื่อนเออ โอ้โหแต่จริงๆแล้วตอนนี้มันเงียบมากเลยตอนนี้มันเงียบมากเลยเพื่อนๆอัลโหล อัลโหล อัลโหลอาเฉิงอาเฉิงเหลิงเสิงเหนือโอ้โหเคมาต่อสวยงามไอ้หน้าแดงไอ้หน้าแดงเหรอดอกนี้แหละสามร้อยหกสิบบาทเฮ้ยมาต่อสวยไอ้หน้าเขียวมายี่สิบเอ็ดบาทก็เอาโอ้โหนี่แหละดอกนี้แหละโอ้โหอะไรดีๆอย่างนี้นี่แหละโอ้สวยงามพระรามไปยังไงต่อหน้าเขียวมาหรือเปล่าโอ้โห โอ้โหหน้าฟ้าไม่โอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทสวยงามโอ้โหคุณดีเกิน โอ้โหเพื่อน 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 ไหลดีอย่างนี้เจ้าแม่สาวน้อย โอ้โห ดูดิมันแตกมาเท่าไรเหรอ แตกมาเท่าไรแล้วดอกนี้อ๋ออ๋ออ๋อ มัน วันนี้สาวถ้ำจะพารวยหรือเปล่านะสาวสวยเนี่ยไอ้สาวสวยสาวสวยสุดเซ็กซี่นะจะพารวยหรือเปล่าแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่หนึ่งสองสามโอ้โหสองพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบแปดบาทเพื่อนๆโอ้โหเหี้ย combo ชุดเดียวรู้เรื่องเลย combo ชุดเดียวรู้เรื่องเลยได้ผมเอาทุนมาแค่สามร้อยห้าสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะเออก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนที่อยากผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็คอนเข้ามาเด้อเข้าใจหรือเปล่า ขอกันเข้ามาได้นะเพื่อนเออเดี๋ยวก็จะเล่นตามให้นะแต่บางทีต้องดูงบด้วยดูงบประมาณว่าเท่าไหร่เออถ้าเกิดเยอะไปก็ขอเวลาเก็บตังค์ด้วยนิดนึงเออ ก็อาจจะจัดให้ดอกนี้แหละเคมาต่อโอ้โหสวยงามสิบต่อหรือเปล่าสวยงามพระรามแปดยังไงคิวต่อเอต่อสวยหนึ่งร้อยยี่สิบบาท โอ้โหสิบต่อแล้วจังหวะนี้แหละเคต้องเข้าเลยแหละโอ้โหมีมานะฮะ ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ล่ะเฮ้ยสามร้อยสิบหกบาทเพื่อนๆเออมา กดเองเลยละกันมากดเองเลยละกันดอกนี้แหละดอกเท่าไหร่โอ้โหคูณดีจริงๆคูณดีจริงๆสวยงามพระรามแปดยังไงต่อโอ้โหไม่มีตัวต่อเอ้ยอ๋อมีไอแดงลูกพ่อโอ้โหไอช่องฟ้าวายต่อมาแล้วแหละดอกนี้แหละโอ้โหสองร้อยสามสิบห้าบาทโอ้โหไหลดีเกิน สาวถ้ำวันนี้แม่งโอ้โหสุดติ่งว่ะ สาวถ้ำพารวยนะวันนี้เออสามร้อยสามสิบเก้าบาททุกคนตอนนี้กำไรผมมาสามพันสองนะเพื่อนเออก็ขอขึ้นเบ็ดเอ้ย ซื้อหน่อยไหมล่ะ วัดหน่อยไหมทุกคน วัดวัดวาอารามหน่อยไหมเออมาขอซื้อที่เบ็ดหกนะเพื่อน เออก็ อยากซื้อทุกคนไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือเปล่า เอ้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเว้ยมึงง่วงนอนเหรอตื่นตื่นตื่น มาเอต่อสวยงามมาลามแปดยังไงดอกนี้ก็วายต่อสวยงาม ไอ้เหี้ยหน้าฟ้ามาหรือเปล่าช่องแรกโอ้โหไม่เข้าเนินเพื่อนเออ สวยงามสิบสามสิบหกบาทหน้าฟ้ามาสวยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคูณสิบสองเข้าไปแล้วโอ้โหยังไง ตัวไหนแพงสุดเนี่ยเพื่อนๆขอดูแป๊บนึงนะโอ้ยดูไม่ได้ต้องดูนอกเกมนะเพื่อนมันกดจุดไม่ได้แล้วดอกนี้โอ้โห มาสิบต่อหรือเปล่า อะไรเพื่อนๆเห็นปะ อะไรอ่ะเห็นปะเห็นปะ วันนี้สาวถ้ำพารวยครับทุกคน วันนี้สาวถ้ำพารวยว่ะเฮ้ยเฮีย งงไปหมดละตอนนี้โอ้โหยังไงฟรีในฟรีหรือเปล่าคุ้มแล้วโอ้ย โอ้โหทุกคน ไอ้เหี้ย คุ้มเลย เหมือนเหมือนเหมือนกับเราว่า เราซื้อมาสามสี่อันนะสามสี่สปินเลย ก็กำไรเลยกำไรแค่แค่ฟรีหมุนก็กำไรแล้วแต่ตอนนี้มันว่าวบ่อยจังเลยเป็นเหี้ยอะไรฮะเฮ้ยมึงมาหน่อยดิฮัลโหล ฮัลโหลมาหน่อยดิเฮ้ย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 ฮัลโหลมาหน่อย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  ฮัลโหลเออสวยงามยังไงต่อดอกนี้เนี่ยยังไงต้องมาแล้วล่ะ ต้องมาแล้วล่ะต้องมาแล้วล่ะต้องมาแล้วล่ะ โอ้โห เบาๆทุกคนเบาๆ เบาๆเบาๆขอเถอะโอ้โหเหี้ยโอ้โห กูนึกว่าจะเข้าไอ้เหี้ยให้กูลุ้นตั้งนานได้มาสองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะเพื่อนเออมา อีกเจ็ดหมุนว่ามา ขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะมา ขอหน่อยเถอะสิบมาสวยงามไอ้เขียวได้เขียวไอ้เขียวโอ้โหสิบมาไอ้เขียวลูกพ่อต้องเข้าโอ้โหไอ้เขียวลูกพ่อไม่เข้าเหรอไอ้ โอ้โห ดอกนี้ละได้เท่าไหร่โอ้หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทแล้วเพื่อนๆเออ โอ้ยทุกคนเออคูณสามสิบหกเข้ามาแล้วแหละดอกนี้ละเออยังไงต่อสวยงามไหมเล่า วันนี้สาวท่ามพารวยนะเออก็ต้องขอบคุณสาวเซ็กซี่ด้วยล่ะเออดอกนี้ เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะเพื่อนๆเออมาต่ออีกหมุนสุดท้ายอย่าว้าวแล้วกันโอ้โหว้าวอ่ะไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยมึงเข้าฟรีในฟรีต้องสองสามสามสี่รอบเลยนะ มึงแจกกูมาแค่พันหกเนี่ยนะ โอ้โหเกินไป กูขอไม่ซื้อแล้วกันกูขอขึ้นเบ็ดแล้วกัน มา ขอสักสามสิบหมุนนี้แล้วกันเพื่อนๆเออ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ ชมคลิปผมอยู่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแหละทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยเลยเออก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่ารักคนดูเด้อเออ สวย สวยงามพระรามแปดสวยงามโอ้โหหน้าม่วงดอกนี้เออมาต่อ เออเฮ้ยนึกว่าจะเข้าอีกสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทละเพื่อนๆเออ ยังไงโอ้โห โอ้โห เฮ้บ เฮ้บ เฮ้บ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  ยังไงโอ้โหเหี้ยสิบไม่เข้าวะ สิบไม่เข้าช่องแรกวะเมื่อกี้ สิบไม่เข้าช่องแรกวะเมื่อกี้โอ้โหจบงามจบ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 เลยจบเลยจบเลยโอ้โหเงียบกริบเงียบกริบฮัลโหล แต่ไม่เป็นไร เราไม่ได้เสียวายอยู่แล้วดอกนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทโอ้โหแปดสิบบาทก็เอา ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ล่ะเฮ้ยสองร้อยห้าบาทแล้วเพื่อนเออ ก็ตอนนี้กำไรมาสี่พันแปดแล้วเพื่อนๆเออ โอ้โหสาวท่ามพารวยจริงๆวันเนี้ยงงมากงงจริงๆงงจริงๆเลยเออมาอีกห้าขออีกสักห้าสิบหมุนแล้วเพื่อนเออ ก็ผมบกทุนมาแค่สามร้อย ห้าสิบเอ็ดบาทนะเพื่อนเออ ไม่รู้ว่ามันจะแตกดีหรือเปล่าแต่แตกดีอยู่แล้วแหละเออมันแตกดีอยู่แล้วล่ะวันนี้มันพาแจกมันพารวยนะมันพารวยสาวถ้ำพารวยหรือเปล่าสาวถ้ำพารวยหรือเปล่าดอกนี้แหละหนึ่งร้อยสิบสองบาทยังไงต่อโอ้โหหน้าเขียวสองร้อยสี่สิบห้าบาทเพื่อนโอ้โห หน้าฟ้ามาต่อสวยงามสองร้อยสี่สิบบาทสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆโอ้ยหน้าเขียวทุกคนสองร้อย โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกินไป เกินปุยมุ้ย ฮัลโหล เกินไปหรือเปล่าโอ้โหแตกนอกแตกนอกแตกนอกคือแบบว่าแตกในอายอ่ะเออหนึ่งพันเก้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะเออโอ้โห ฟรีในฟรีแม่งแบบ อาจจะงงไอ้เหี้ยคือแบบเสียหน้าเลยเออแตกแตกนอกเยอะกว่านะเออไม่เยอะกว่าแล้วก็เกือบเท่าอ่ะทุกคน สุดติ่งปะล่ะก็สุดติ่งอยู่แล้วผมอะสุดติ่งอยู่แล้วเออ ผมก็อยากจะบอกว่าเออเหลือสามสิบหมุนสุดท้ายผมก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะเพื่อนเออนี่แหละดอกนี้แหละเคมาสวยงามพระรามแปดไวไอ้หน้าแดงโอ้ดอกนี้แหละโอ้ย ดอกนี้แหละเพื่อนฮัลโหล ดอกนี้แหละ ดอกนี้แหละ ไอ้เหี้ย โอ้โห อายเลยแตกฟรีในฟรีอายเลย จริงแตกฟรีในฟรีอายเลยอายมาก ขายหน้าขายตามากเลยไม่น่าซื้อเลย เออ ปั่นเองยังดีกว่าเยอะเลยเพื่อนๆโอ้โห ดอกนี้ได้มาห้าพันสองร้อยว่ะเฮ้ย แตกแบบ งงอ่ะสาววันนี้สาวท่าแม่งพารวยมากเลย พารวยจริงๆทุกคนเอองั้นผมก็ขอ ขอกดเศษให้หมดแล้วกัน หรือว่ายังไงดีวะทุกคน หรือว่ายังไงดีวะเออ หรือว่ายังไงดีวะเออยังไงยังไงดีเอ่ย กดอีกสักหน่อยมา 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 โอ้โหอย่างเงียบดิเฮ้ย โอ้โหสวยงามสามบาทเอ้ยสามสิบสามโอ้ย เลิก เลิกทุกคนเลิกแหละดอกนี้แหละเลิกแหละ เลิกแล้วทุกคน โอ้โหเหี้ย ไม่อยากจะพูดเยอะว่าสองพันหนึ่งนะ กำไรมาหนึ่งหมื่นสามพันนะเพื่อนเออเอาทุนมาแค่ สามร้อยกว่าบาทเองเออสามร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะเพื่อนเออก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้เพื่อนก็ขอตัวไปก่อนละบ๊ายบายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วเพื่อนก็ขอขอบคุณทุกคนเพื่อนๆด้วยนะเออก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเออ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  โอเคหรือเปล่าว่าเอเอว่าเอเอว่าเอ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 